กันได้มา
เอานี้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะ
ก็ ยินดีมากๆได้เป็น muse ของ Garnier ค่ะ ก็เปลี่ยนสีผมลุคใหม่ด้วยนี่
เออ สีนี้ทำไมเลือกสีนี้นี่สำหรับตัวนี้
ใช่ เป็นสี Cool Ash จริงๆเป็นสีที่อยากลองทำมานานมากแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเคยเห็นหลายๆคนทำสิ่งเนี้ยแล้วแบบมั่นใจมาก
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็เลยแบบอยากลองทำบ้าง แล้วก็ได้ก้าวข้ามอะไรที่ไม่เคยทำด้วยค่ะ
อ่าฮะ
ใช่บวกกับได้ทำ เอ็ม วี มันเป็นการ combination เอ็มวี
เออ
กับ Music Marketing อะค่ะ เพลงกับผม
อ่าฮะ
ใช่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ
ทำไมต้องใช้คำว่าก้าวข้ามเลยแบบว่าเหมือนตลอดเวลาเน่กลัวตลอดเวลาที่จะไม่ไม่กล้าทำสีผมอะไรแบบ
เนี่ยดูเนี่ยเชื่อว่าทุกคนมันมีความกลัวเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงลุคเราอ่ะมันมีผลต่อหลาย ๆ อย่างมากแฟชั่นเสื้อที่ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เมื่อสีผมเปลี่ยนปุ๊บเราก็ต้อง create ลุคแล้วเฮ้ยว่าเราจะเป็นลุคไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสีผมสี Cool Ash นี่คือส่งเสริมบุคลิกเราให้เราดูมั่นใจมากขึ้นด้วยอืมใช่
ทำไมเน่คิดว่าพอสีนี้ทำให้รู้สึกเน่มั่นใจมากขึ้นเลย
เนี่ยรู้สึกว่าสีน้ำตาลอาจจะมีความหวานอยู่ในบางทีใช่
เออ
แล้วก็สีเทาเนี่ยทำไมถึงมั่นใจมันดูเท่อะ
เออ
มันดูเท่มันก็ดูเปรี้ยวมันดูซ่าได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างเรื่องพอพอเปลี่ยนสีผมแล้วมันเกี่ยวกับห้องกับสไตล์การแต่งตัวด้วยมันเกี่ยวมันต้องมันต้องให้ match กันนะเออ
เกี่ยวเกี่ยวเราเปลี่ยนหมดเลยนะ มันเปลี่ยนหมดเลยนะพี่จริงๆหนูก็เปลี่ยนเสื้อผ้าในตู้หนูหมดเลยใช่
เออเออ เออฮะ มันยากไหมพอจะต้องมาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วมันต้องมาหาเสื้อผ้าที่มัน match กับสีผมเราอะไร
หนูว่ามันไม่ได้ยากมากแต่มันสนุกมากขึ้น มัน challenge มากขึ้นว่า เอ้ยแต่ก่อนเราใส่แนวแต่แนวนี้เนาะเราได้ลองมาใส่อะไรที่มันแปลกไปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากอาจจะไม่เคยได้ลองก็ได้ ในในตอนที่ทำผมสีน้ำตาลหรือสีอื่น พอมาใส่กับลุคนี้มันอาจจะไม่เหมาะ แต่พอทำกับสีเทาเอ้ย มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เช่นลุควันนี้เป็นต้น
เออ ไม่ขอโทษ
เห็นไหมคะ ใช่วันนี้ก็มาในลุคใหม่หนูไม่เคยใส่ชุดอะไรอย่างนี้เลยใช่
เออแต่เหมือนหลังๆเน่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นทำไมเน่แบบว่าเออเมื่อก่อนแบบเออเหมือนว่าอยู่ในกรอบแล้วตอนนี้หรือว่าเน่น่าจะหลุดออกจากกรอบแล้วที่เนี่ยความกรอบตัวเอง
คือเมื่อก่อนหนูเป็นเหมือนเราอยู่ในคำว่าไอดอลอะแล้วเรายังมีวงอยู่อะแล้วทีนี้คำว่าไอดอลเหมือนแบบเขาก็จะคิดลุคมาให้เราแล้วอะว่าโอเคหน้าแบ๊วแล้วก็ต้องเป็นน่ารักนะ ต้องเป็น
อ่า
visual แต่งหน้ารักอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยจะติดอยู่ในกรอบตรงนั้นนะว่าต้องแบบโอเคเราเป็นน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอหนูแบบกลับไทยมาได้เจอคนใหม่ ๆ ได้ลองมาทำอะไรใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่า จริงๆ มันไม่ใช่แค่คำว่าน่ารักอะหนูอาจจะมีส่วนคำว่าน่ารักอยู่บ้าง แต่มันก็มีของความ cool อยู่บ้าง อะไรอย่างเงี้ย มัน complex มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็เลยได้สนุก
รู้สึกว่าพอหลุดออกจากกรอบสีสันชีวิตเรามีสีสันมากขึ้นไหมนี่
มากๆเลยมากๆเลยแล้วมันทำให้หนูได้ได้พูดได้กล้าได้เป็นตัวเองในอีกมุมหนึ่งมากขึ้นด้วยใช่เมื่อก่อนหนูจะคิดว่าเออเราสายแบ๊วอะเราน่ารักอะเราคงไม่กล้าทำอะไรที่มันแบบ fierce หรืออะไรอย่างงี้หรอกแต่พอเราได้ก้าวข้ามเส้นของคำว่าแบบ เออลองความ fierce เซ็กซี่อะไรอย่างงี้ดูมันก็ได้
อ่า
แต่เราก็ยังสามารถน่ารักได้คือมัน blending กันได้หมดเลยเลยใช่
อ่า เออ มีโอกาสดู feedback จากแฟนคลับเราบ้างไหมครับพอเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้เปลี่ยนแปลง
มีค่ะเขาก็เป็นห่วงเราว่าทำสีผมบ่อยอะไรอย่างนี้แต่ก็จะบอกว่าสีผมกันนี้ไม่ทำให้ผมเสียใช่ไม่ต้องเป็นห่วง
เออ อ่า
ใช่
เมื่อกี้นี่พูดถึง music marketing ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นไงเพลงนี้เป็นไงครับพี่เต๋อ
ก็เป็น PERFECTASHYOUARE ค่ะก็ได้ร่วมทำกับนิเยการนิเย่ค่ะก็เต้นกลับมาเต้น
อ่า นะฮะ
ในรอบหลายๆปี
อ่าฮะ
ใช่ก็เป็นเป็นเพลง genre ที่ไม่เคยทำนะคะทำกับพี่ Not Splashy ใช่
เพลงนี้มันมีความโดดเด่นยังไงครับตอนนี้
ก็จะพูดจริงๆเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะพูดถึงเหมือนว่าเรามีความฝันว่าเราอยากจะเรามีไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายเราก็ไปลองออดิชั่นแล้วพอเราออดิชั่นเสร็จเราก็ได้เป็นไอดอลในแบบเราเราคือ
อือฮึ อ่าฮะ
iconic ของเราเองใช่แล้วตัวเนื้อเพลงก็จะพูดว่า
อ่าฮะ
มั่นใจ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่หัวใจเราเราเราเชื่อมันอะว่าเราจะเป็นได้อะไรอย่างเงี้ย
มันเพลงมันเอาจากตัวตนของเน่ออกมาเลยนะเนี่ย
มาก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 ๆเขียนออกมาจากตัวตนเราเลยเหมือนเล่าเรื่องชีวิตหนู ใช่
พูดถึงช่วงหลังๆนี้เราจะคุยเห็นเน่คุยเรื่องงานเพลงบ่อยแต่หลายคนถามถึงงานการแสดง
มีนะมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆคือมีติดต่อเข้ามาแต่ว่า
เป็นเออเป็นไงฮะเออมีไหมเน่จะได้ดูกันบ้างไหมอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแบบยังยังยังหนูลองอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยังมีความแบบว่า เราไปเล่นแล้วมันจะเหมาะกับเราไหมหรืออะไรด้วยด้วยด้วยสีผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยมันมีแบบหลาย
เออ
condition มากแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่รับเลยแต่ก็มีคนติดต่อเข้ามาอยู่ ใช่ ค่ะ
กำลังมองหาบทอะไรอยู่
หนูกำลังมองหาบทอะไรอยู่เหรอนี่นี่หนูไม่ได้เลือกบทนะ
เออ
ใช่
แต่ต้องหาอะไรที่เหมาะกับตัวเอง
นิดนึงอะนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อยากได้บทที่ท้าทายหน่อย
อืม
ใช่ท้าทายผจญภัยหน่อย มีความคิดแบบคิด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 เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
มันต้อง challenge ความสามารถด้านการแสดงขึ้นไปอีกแบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่เพราะรู้สึกว่าจะเล่นทีนึงจะเสียเวลาแบบไปไปลงลึกกับมันทีนึงก็เลยอยากลองอะไรที่แบบว่ามันไม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ที่ที่เขาเสนอเสนอมาไม่มีไม่ผ่านบ้างเลยเลยนี่
ป่าจริงๆหนูรอบทผีอยู่ไม่มีใครส่งบทผีมาเลยอะต้อง
<laughs> ไม่ยอมใจอ่อนเลยเหรอนี่
ใช่ไม่แบบหนูรอบทผีมาอยู่ว่ามีใครเชิญเราไปเล่นหนังผีไหม
เออ
คืออยากเล่นเป็นผี
เอออยากไม่
อยากเล่นเป็นผีเลย
จะจะผีจะผีผีเวไหน
ผีเวไหนก็เป็นผีที่แบบ อาจจะตามมาล้างแค้นด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าเคยโดนกระทำมาไว้อะไรอย่างเงี้ยนี่หนูไปเรื่อยหนูเลยใช่ ใช่
สำหรับงานที่จีนนะฮะยังจะยังมี connect กันอยู่บ้างไหมฮะ
ก็มีมีอยู่บ้างค่ะมีมีส่วนมากหนูทำกับทาง Sony China ก็จะเป็นทาง part music อย่างเดียวเลยใช่
ใน part ของดนตรีอย่างเดียว
ใช่
part ของงานแสดงมีบ้างไหมทางนู้นที่แบบยังยังติดต่อที่มาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีติด แต่ก็ดูบทอยู่เหมือนกัน
เอาเหมือนกันโอ้เนี่ยจะแบ่งภาคยังไงฮะระหว่างการทำงานที่โน่นกับการทำงานที่นี่อะไรเงี้ย
ก็ ก็ก็เพลงหนึ่งจริงก็มีเวลาเหลืออยู่มันไม่ได้แบบว่าชนกันอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวแน่แน่ใจว่านี่มีเวลาเหลืออยู่
มีมีมี
เพราะเห็นนี่พี่พี่เป้เนี่ยทำงานเยอะมากนะออกงานอีเวนต์นั่นโน่นนี่งานแฟชั่นแฟชั่นอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแบ่งได้แต่จริงๆแบ่งได้คือถ้ารู้สึก ว่าบทถูกใจหนูก็ไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องแบบว่าผู้กำกับดังหรือว่าค่ายดังนะแต่มันเป็นเรื่องบทล้วนๆเลยที่หนูอ่านแล้วหนูรู้สึกว่าเอออยากลองว่ะอะไรเงี้ยค่ะใช่
โอเค happy มีความสุขกันนี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ไป